สวัสดีครับ วันนี้มีไร่นาสวนผสมเป็นโฉนดพร้อมโอนขายเงินสด มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบแปด ตารางวา ขายไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มีโฉนด สอง ใบ เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบห้า ตารางวา และ แปด ไร่ สิบสาม ตารางวา ค่าธรรมเนียมการโอนคนละครึ่ง เป็นที่สวน สิบเอ็ด ไร่ เป็นที่นา สี่ ไร่ ติดถนนและลำคลองขนาดใหญ่ มีน้ำใช้ตลอดปี ที่ดินอยู่ห่างชุมชนและถนนสาย หนึ่งหนึ่งสองหก แค่ สาม กิโลเมตร ห่างจากถนนพหลโยธิน สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอพาน สิบห้า กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงราย หกสิบ กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่ตำบลสันมะเค็ด อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรหรือไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หรือ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง หก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ manop นะครับ